สวัสดีครับ Tenno ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe และอยู่กับลุงแมวอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้น ลุงแมวก็จะมาทำการรีวิวข้อมูล และแนะนำแนวทางในการ Build Mod Style ลุงแมวของ Warframe ที่เพิ่งเข้ามาพร้อมกันกับ patch ใหม่ล่าสุด ยู ยี่สิบ ที่มีชื่อว่า Octavia's Anthem โดยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากคอนเซปต์เสียงดนตรี ซึ่ง Warframe ตัวดังกล่าวนั้นก็คงจะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้ นอกจาก Octavia หรือว่าหัวหน้าวงโยธวาทิตนั่นเอง พอพอ Warframe ใหม่ลุงแม่งเสียภาพลักษณ์หมด โอเคครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมข้อมูลความสามารถของ Warframe ตัวนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ สกิลทั้งหมดของ Octavia นั้น จะเป็นการใช้พลังจากเสียงดนตรี ในการต่อสู้กับศัตรู และเสริมพลังให้แก่ตัวเองและยูนิตพันธมิตร ซึ่งจะประกอบไปด้วย สกิล Passive Harmonic Symphony เป็นความสามารถติดตัวของ Octavia ที่จะทำให้เธอนั้นสามารถที่จะสร้างบทเพลงขึ้นมาเองได้ ผ่านทางเครื่องดนตรีประจำตัวที่มีชื่อว่า Mandachord โดยเราสามารถที่จะเข้าไปแต่งเสียงเพลงใน Mandachord เองได้ ด้วยการเข้าไปที่ Arsenal และเลือกใช้งาน Octavia จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่หัวข้อ Appearance แล้วเราก็จะพบกับปุ่ม Mandachord อยู่ที่บริเวณมุมขวาล่างของจอ และเมื่อเข้ามาแล้ว เราก็จะพบกับหน้าต่างการแต่งเสียงเพลงตามภาพที่เห็นอยู่ในคลิป ซึ่งเราสามารถที่จะตกแต่งเสียงตัวโน้ตต่างๆ ให้ออกมาเป็นเพลงเองได้อย่างอิสระ โดยที่ตัวโน้ตเหล่านี้นั้น จะส่งผลต่อความสามารถของสกิล Mallet Resonator และ Metronome และก็ยังส่งผลต่อเสียงที่จะเกิดขึ้น เมื่อเวลาที่เราใช้สกิลต่างๆ เหล่านี้ออกมาในขณะเล่นอีกด้วย โดยที่สกิล Mallet จะให้เสียงของ Percussion สกิล Resonator จะให้เสียงของ Bass และสกิล Metronome จะให้เสียงของ Melody และนอกจากนี้แล้ว Octavia ก็ยังมีความสามารถติดตัวอีกหนึ่งอย่างที่มีชื่อว่า Inspiration โดยจะทำให้เมื่อทุกๆ ครั้งที่ Octavia ได้มีการใช้งานสกิลใดๆก็ตาม ทั้งตัวของ Octavia เองและเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะรัศมีของสกิลจะได้รับ buff Inspiration เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สามสิบ วินาที โดยที่ buff ดังกล่าว จะส่งผลทำให้ทุกคนได้รับอัตราการฟื้นฟูค่า Energy เพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วยต่อวินาที สกิลที่ หนึ่ง Mallet เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Octavia จะทำการขว้างลูกบอลดนตรีออกไปที่ด้านหน้า ซึ่งเมื่อกระทบกับพื้นแล้ว ลูกบอลดังกล่าวก็จะกลายเป็นเครื่องกระจายเสียงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และจะทำการปล่อยเสียงดนตรี percussion ที่เราได้ทำการแต่งเอาไว้ใน Mandachord กระจายออกไปเรื่อยๆ เพื่อดึงดูดให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีการมองเห็นของสกิลเข้าไปโจมตีใส่ โดยเครื่องกระจายเสียงจะทำการดูดซับความเสียหายจากการโจมตีทั้งหมดของศัตรูเอาไว้ และจะสะท้อนความเสียหายดังกล่าว กลับไปใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะรัศมีการมองเห็นของสกิลเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ตามจังหวะของเสียงดนตรี percussion โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Mallet นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อตัวคูณค่าความเสียหายที่จะสะท้อนกลับไปของสกิล ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล สกิลที่ สอง Resonator เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Octavia จะทำการขว้างลูกบอลดนตรีออกไปที่ด้านหน้า ซึ่งเมื่อกระทบกับพื้นแล้ว ลูกบอลดังกล่าวก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์ทรงกลมในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยหุ่นยนต์จะเคลื่อนที่ไปมา และจะทำการปล่อยเสียงดนตรีเบสที่เราได้ทำการแต่งเอาไว้ใน Mandachord กระจายออกไปเรื่อยๆ เพื่อล่อให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีการมองเห็นของสกิลเดินตามหุ่นยนต์ตัวดังกล่าวไป พร้อมกับสร้างความเสียหายจำนวนหนึ่งใส่ศัตรูจำนวนดังกล่าวเรื่อยๆ ตามจังหวะของเสียงดนตรีเบส จนกว่าที่ระยะเวลาของสกิลดังกล่าวจะหมดลง โดยที่ระยะรัศมีความกว้างของสกิลนั้น จะค่อยๆ ขยายตัวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามจำนวนของศัตรูที่ได้รับผลจากเสียงดนตรีดังกล่าว และนอกจากนี้แล้ว หาก Octavia มีการใช้งานสกิล Mallet ไปพร้อมๆกันกับสกิล Resonator หุ่นยนต์จะเคลื่อนที่เข้าไปเก็บเครื่องกระจายเสียงดังกล่าวก่อนทันที และจะทำงานควบคู่กันไปเรื่อยๆ จนกว่าที่ระยะเวลาของสกิลใดสกิลหนึ่งจะหมดลง โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Resonator นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อการสร้างความเสียหายต่อหนึ่งจังหวะเสียงเบสของสกิล ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล สกิลที่ สาม Metronome เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Octavia จะทำการปล่อยออร่าเสียงดนตรีเมโลดี้ที่เราได้ทำการแต่งเอาไว้ใน Mandachord กระจายออกไปเรื่อยๆในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งออร่าดังกล่าวจะส่งผลทำให้ Octavia และเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะรัศมีของออร่าได้รับ buff เพิ่มค่า armor เป็นจำนวนหนึ่ง และนอกจากนี้แล้ว หาก Octavia หรือเพื่อนร่วมทีมกระทำการใดๆก็ตามได้ตรงกับจังหวะเมโลดี้ของเพลง ที่ได้ทำการแต่งเอาไว้จนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะได้รับผลจาก buff เสริมความสามารถพิเศษมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยแบ่งออกได้เป็นสี่รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง Vivace เป็น buff ที่จะช่วยเสริมความไวในการเคลื่อนที่ให้แก่ตัวละครของเราในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยเราสามารถที่จะรับผลของ buff ดังกล่าวได้ จากการกระโดดให้ตรงกับจังหวะเมโลดี้ของเพลง รูปแบบที่สอง Nocturne เป็น buff ที่จะทำให้ตัวละครของเราสามารถล่องหนพรางตัวจากสายตาของศัตรูได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยเราสามารถที่จะรับผลของ buff ดังกล่าวได้จากการย่อหรือสไลด์ให้ตรงกับจังหวะเมโลดี้ของเพลง รูปแบบที่สาม Opera เป็น buff ที่จะช่วยเสริมค่า multi-shot ให้แก่อาวุธปืนหลักและปืนรองของเราในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยเราสามารถที่จะรับผลของ buff ดังกล่าวได้จากการยิงด้วยอาวุธปืนให้ตรงกับจังหวะเมโลดี้ของเพลง รูปแบบที่สี่ Forte เป็น buff ที่จะช่วยเสริมค่าพลังโจมตีให้แก่อาวุธโจมตีระยะประชิดของเราในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยเราสามารถที่จะรับผลของ buff ดังกล่าวได้จากการโจมตีด้วยอาวุธโจมตีระยะประชิดให้ตรงกับจังหวะเมโลดี้ของเพลง และนอกจากนี้แล้วเรายังสามารถที่จะกระทำการใดๆก็ตามเพื่อรับความสามารถจาก buff เหล่านี้ได้เรื่อยๆตราบใดที่ออร่าเสียงเพลงจากสกิล Metronome ยังคงทำงานอยู่ โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Metronome นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความสามารถในการเสริมค่าพลังต่างๆจากสกิล ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล สกิลที่สี่ Amp เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Octavia จะทำการเปลี่ยนพื้นที่รอบๆตัวของเธอให้กลายเป็น Dance Floor ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลทำให้ Octavia และยูนิตพันธมิตรทุกๆคนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวได้รับ buff เสริมพลังโจมตีจำนวนหนึ่งให้แก่อาวุธทุกชนิดที่กำลังใช้งานอยู่ ซึ่งความแรงของ buff นั้นจะถูกสุ่มตั้งแต่ค่าต่ำสุดไปจนถึงค่าสูงสุด โดยจะแสดงผลเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์บอกไว้ที่บริเวณมุมบนขวามือของจอ และนอกจากนี้แล้ว หากมีเครื่องกระจายเสียงจากสกิล Mallet อยู่ในระยะรัศมีของสกิล Amp ก็จะส่งผลทำให้ระยะรัศมีความกว้างและการสร้างความเสียหายของสกิล Mallet เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Amp นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความสามารถในการเสริมค่าพลังโจมตีของสกิล ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล และต่อมาก็จะเป็นแนวทางในการจัด mod ของ Octavia สไตล์ลุงแมวนะครับ โดยลุงแมวจะขอตั้งชื่อ build นี้สั้นๆว่า Death Note ซึ่งวิธีการจัด mod ตามนี้ครับผม เริ่มจากที่ช่องออร่านะครับ ก็แน่นอนเลย mod Corrosive Projection เพื่อลดเกราะของศัตรูทุกตัวลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ตามมาด้วย mod ที่เพิ่มค่า Power Strength อย่าง mod Transcend Fortitude Intensify และ Power Drift เพื่อช่วยทำให้ความรุนแรงในการโจมตี และก็ buff ต่างๆจากสกิลของเราเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น mod ที่เพิ่มค่า Power Duration อย่าง mod Prime Continuity Constitution แล้วก็ Narrow Mind ที่ rank แปด หรือถ้าเกิดว่าใครมี rank สิบ จะใส่เป็นสิบก็ได้นะครับไม่ว่ากัน เพื่อช่วยทำให้สกิลต่างๆของเราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น จะได้ไม่ต้องมาคอยกดใช้งานสกิลกันบ่อยๆให้มันเสียเวลา Mod Stretch แล้วก็ Cunning Drift เพื่อช่วยเพิ่มค่า Power Range ทำให้ระยะรัศมีความกว้างของสกิลต่างๆเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังพอดี ไม่แคบหรือว่ากว้างจนเกินไป และสำหรับ mod ตัวสุดท้ายนั้นลุงแมวเลือกใส่เป็น mod Streamline เพื่อเพิ่มค่า power efficiency กันสักเล็กน้อยให้กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราใช้งานสกิลต่างๆเนี่ยจะได้เสีย energy น้อยลงนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับวิธีการเล่น Octavia Build นี้ของลุงแมวเนี่ยลุงแมวจะเน้นไปที่การใช้งานสกิล Mallet ทำ combo กับสกิล Amp เป็นหลักนะครับเพื่อล่อให้ศัตรูเข้ามาโจมตีเครื่องกระจายเสียงแล้วก็โดน damage สะท้อนกลับตายกันไปเอง ซึ่งสามารถที่จะอยู่ได้ยาวๆยัน end game เลย เพราะถ้าเกิดว่ายิ่งศัตรูโจมตีได้แรงมากๆแล้วเนี่ยเวลาที่ความเสียหายสะท้อนกลับไป ก็จะยิ่งแรงเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นทวีคูณด้วยเช่นกัน ดังนั้นสองสกิลนี้ต้องพยายามใช้อยู่ตลอดนะครับไม่ให้ขาดเลย ส่วนอีกสกิลนึงที่ควรใช้ด้วยตลอดเวลานั่นก็คือสกิล Metronome โดยเมื่อใช้สกิลไปแล้วเนี่ยก็ให้เราพยายามกดย่อตัวนะครับให้ตรงกับจังหวะของวงที่มันเข้ามาหาตัวเราด้วย เพื่อที่จะได้รับ buff หายตัวมาใช้งาน โดยสามารถหายตัวได้นานถึงครึ่งนาทีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทั้งสามสกิลนี้เนี่ยทำให้ Octavia กลายเป็น Warframe ที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งโจมตี ป้องกัน และสนับสนุนไปได้พร้อมๆกันเลยนะครับผม ซึ่งภารกิจที่ลุงแมวแนะนำให้เอา Octavia ไปใช้งาน ส่วนใหญ่จะเป็นภารกิจที่เน้นการอยู่กับที่เพื่อปกป้องเป้าหมายจากศัตรูซะมากกว่า ซึ่งได้แก่ภารกิจประเภท Defense Excavation Mobile Defense แล้วก็ Survival โดยเฉพาะ Survival เนี่ย เพียงแค่เราหาพื้นที่ที่ศัตรูสามารถเข้ามาได้ทางเดียวนะครับ แล้วก็โยนสกิล Mallet กับสกิล Amp ดักไปที่ปากทางเข้าเรื่อยๆ แล้วก็หามุมหลบกระสุนดีๆ แค่นี้ก็อยู่กันได้แบบยาวๆยันลูกหมดแล้วครับผม แต่อย่าลืมออกไปเก็บ life support ด้วยนะ เดี๋ยวจะขาดอากาศตายซะก่อน <laughs> พอเห็นแบบนี้แล้ว ลุงแมวเราอยากจะตั้งฉายาให้ Octavia ว่า Survival Camping Master ซะจริงๆเลย เอ้า ยังเหลืออีกหนึ่งสกิลที่ลุงแมวยังไม่ได้พูดไปนี่หว่า เกือบลืมไปเลย สกิลอะไรนะ อ๋อ Resonator นี่เอง คือเอาตรงๆนะ สกิลนี้นี่ลุงแมวแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ เหตุผลนั่นก็เพราะว่าไอ้ลูกบอลหุ่นยนต์เนี่ยแหละครับ ตัวปัญหาเลย คือแทนที่มันจะช่วยทำให้สกิล Mallet ของเราเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายจากการสะท้อนได้เยอะขึ้น ก็กลับกลายเป็นว่าเบาลงแทน เพราะว่าศัตรูเนี่ยมัวแต่ไปวิ่งไล่ตามลูกบอลไม่โจมตีใส่เครื่องกระจายเสียง เนื่องจากว่าวิ่งตามลูกบอลไม่ทันนั่นเองนะครับผม <laughs> และนี่ก็คือข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดเกี่ยวกับ Warframe Octavia ที่ลุงแมวได้ทำการรวบรวมมาทำเป็นคลิปไว้ให้ Tenno ทุกๆท่านได้รับชมกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจ Tenno ทุกๆท่านกันนะครับ และสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงต้องขอตัวลาทุกท่านกันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Tenno ทุกท่าน บาย